สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ BNNnews ผู้ช่วย AA เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเอาใจคอเกม หรือว่าคนที่ชอบเล่นเกมอย่างบ้าคลั่งให้สามารถเล่นเกมได้อย่างฟรีๆ โดยไม่เสียตังค์สักสลึงเดียว ไปดูกันว่ามันทำงานยังไงค่ะ
โอ้ คุณกำลังประสบปัญหาอยากโหลดเกมสนุกๆ แต่ไม่อยากเสียเงิน วันนี้ผมมีทางออกมานำเสนอ ผู้ช่วย AA นี่คือแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนตู้เกมดีๆ นี่เอง ไม่ คุณไม่จำเป็นต้องหยอดเหรียญหรือเสียเงินแม้แต่รูปีเดียวโอ้โหแค่มีผู้ช่วย AA ไม่ว่าคุณจะโหลดเกมหรือโหลดแอปเจ๋งๆ มากมายกว่าหมื่นแอป ฟรี โอ้โหพระเจ้า เฮ้ ผมขอย้ำเลยนะว่ามันฟรี ให้ตายสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าของดีๆ แบบนี้ก็มีในโลกนะ ถ้าอยากได้มาครอบครองแล้วก็เชิญฟังทางนี้เลย แต่เฮ้ ก่อนอื่นคุณต้องมี iPhone iPad หรือว่า iPod Touch เสียก่อนนะ อุปกรณ์ที่จำเป็นอีกอย่างก็คือ คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกกันว่า พี ซี จะเป็นคอมตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กก็ได้ทั้งหมด แต่ต้องใช้ Windows เป็นระบบปฏิบัติการเท่านั้นนะส่วนใครที่ใช้ Mac ก็สาวแหนรอไปก่อนนะ อีกไม่นาน และต่อไปนี้คือวิธีการติดตั้งผู้ช่วย AA
แน่นอนว่าคุณต้องมีโทรศัพท์มือถือ สายชาร์จ คอมพิวเตอร์ ระบบปฏิบัติการ Windows จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Safari บนมือถือ แล้วเข้าเว็บไซต์ apple a a dot com โอ้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง jailbreak ใดๆทั้งสิ้น กดปุ่มติดตั้งผู้ช่วย AA สีฟ้าตรงกลางจอ หลังจากโหลดเสร็จก็เปิดแอปผู้ช่วย AA ขึ้นมา กดยืนยันเชื่อถือได้เพื่อเข้าใช้งาน ในหน้าต่างแรกให้กดตกลงเพื่อเข้าสู่เมนูต่างๆ ซึ่งจะมีคำอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับการติดตั้ง AA บนคอมพิวเตอร์ จากนั้นกดปุ่มเริ่มใช้ผู้ช่วย AA ซึ่งในครั้งแรกเราต้องทำการซ่อมแอปพลิเคชัน ผ่านโปรแกรม AA บนคอมพิวเตอร์ซะก่อน กดปุ่มยืนยันไปเลย ขั้นตอนต่อไป เปิดเว็บไซต์ apple a a dot com บนคอมพิวเตอร์ แล้วในหน้าแรกกลางๆจอ เลือกอุปกรณ์ที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันผู้ช่วย AA ไว้แล้ว ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมมาไว้ในเครื่อง แล้วทำการติดตั้งทันที ใช้เวลาไม่นานโปรแกรม AA ก็พร้อมใช้งานได้แล้ว เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็เอามือถือของเรามาทำการเชื่อมต่อได้เลยอ้ออย่าลืมว่าคอมพิวเตอร์ของคุณจะต้องลงโปรแกรม iTunes ไว้สำหรับเชื่อมต่อ iPhone ด้วยล่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำการซ่อมแอป โดยเพียงแค่กดปุ่มนี้ แล้วรอแค่อึดใจเดียว เสร็จแล้วปิดโปรแกรมปิดคอมพิวเตอร์ไปได้เลย และสุดท้ายก็ลองโหลดแอปพลิเคชันที่คุณต้องการ ลองมาโหลดเกมฟรีๆกันเลยดีกว่า เอาเกมนี้ก่อนละกัน ปกติราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ แต่เมื่อโหลดผ่านผู้ช่วย AA แน่นอนว่ามันฟรีเด้อค่ะเด้อ โหลดเรียบร้อยแล้วก็มาสนุกกับเกมมันๆได้แบบหายห่วง อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ apple a a dot com นะคะ โหลดแม่งเลยสัส อย่าลืมโหลดผู้ช่วย AA มาเป็นผู้ช่วยของคุณ เดี๋ยวรับรองว่าจะต้องมันจนแสบดากแน่นอนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก BNNnews พบกับการรายงานข่าวครั้งต่อไปจาก BNNnews สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ